วิชาการค่ะได้ชี้ว่าพายุบัวลอยสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ยังมีอิทธิพลทำให้ฝนตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือส่วนเขตเมืองเชียงใหม่คาดปลอดภัยค่ะ รองศาสตราจารย์ชูโชคอายุพงศ์หัวหน้าศูนย์วิจัยด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยถึงสถานการณ์พายุบัวลอยว่าตอนนี้พายุบัวลอยได้สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ยังมีอิทธิพลทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบูรณ์พะเยาและจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่กำลังเกิดอุทกภัยรุนแรงเพราะฝนตกหนักและแช่ส่วนจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ตกไม่เยอะ
ส่วนพื้นที่เป้าหมายที่จะส่งผลกระทบต่อเขตเศรษฐกิจเมืองเชียงใหม่ค่ะ คือพื้นที่ต้นน้ำปิง โดยเฉพาะอำเภอแม่แตงและเชียงดาว ก็พบว่าช่วงเช้าวันนี้ฝนตกไม่เยอะ มั่นใจได้ว่าตัวเมืองเชียงใหม่ยังคงปลอดภัย ประชาชนยังไม่ต้องตื่นตระหนก แต่ยังคงต้องดูสถานการณ์ฝนในคืนนี้อีกครั้งค่ะ ซึ่งหากในวันพรุ่งนี้ไม่มีฝนตกเพิ่ม แปลว่าพายุบัวลอยได้จบลงแล้ว พร้อมขอให้ประชาชนค่ะมั่นใจกับแผนเตือนภัยของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความแม่นยำและเชื่อถือได้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ก็เห็นว่าเวลาเราพูดถึงพายุฝนเนี่ย ผมไม่อยากให้ประชาชนตระหนกเราดูดาวเทียมดวงเดียวกันหมดแล้วครับมายังไงเรารู้เส้นทางของเขา แต่ไม่ได้บอกว่าที่เขาผ่านเส้นทางทุกอันต้องท่วมนะครับเพราะการท่วมเนี่ยมันเกิดจากปริมาณฝนเพราะฉะนั้นจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยที่ผมวางแผนกับท่านผู้ว่าสามฉากทัศน์ที่เราพูดกันฉากทัศน์แรกคือน้ำสามเมตรเจ็ดถึงสี่เมตรยี่สิบเนี่ย มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีน้ำที่ต้นน้ำและมากกว่านั้นก็จะมีน้ำเยอะๆขึ้นไป ทีนี้ถ้าเรามองแล้วก็ เราเราเห็นภาพว่าเมื่อไหร่ที่เราพบว่าฝนตกเป็นพายุเกิดเป็นฝนแล้วเท่านั้นเองเราถึงจะเข้าสู่ระบบเตือนภัย วันนี้เราเราไม่ได้เตือนภัยในเขตเมืองเลยเพราะว่าอะไร พอมันมันไม่มีฝนลงมามันมีแต่ข่าวจากพายุบัวลอย แต่มันไม่มีฝนตกลงมาจริงในพื้นที่ก็ก็ไม่ต้องเตือนภัยนะครับแต่ถ้าสมมติมีฝนตกลงมาเตือนภัยในเบื้องต้นเนี่ยได้นานอยู่แล้วฝนแต่ถ้าให้แม่นยำเนี่ยต้องเตือนภัยจากน้ำท่าซึ่งของเชียงใหม่ตัวเมืองเศรษฐกิจเนี่ยเราสามารถพยากรณ์ได้ล่วงหน้าสิบสองชั่วโมงในแม่นยำมากเลยโดยดูจากน้ำท่าที่เกิดขึ้นที่แม่แตงแล้วก็ที่เชียงดาวอันนี้เป็นตัวที่เราได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเชียงใหม่เราเนี่ยผมว่ามีความพร้อมที่จะรับมือแล้วก็ สามารถจะพยากรณ์ล่วงหน้าที่แม่นยำไปชนเชื่อถือได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ
รองศาสตราจารย์ชูโชคเปิดเผยต่ออีกว่าส่วนข่าวที่มีกระแสว่าจะมีพายุก่อตัวที่บริเวณจีนใต้ในวันที่ หก ตุลาคมนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบทิศทางที่แน่ชัดแต่อย่างไรก็ตามคาดว่าอาจไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ภาคเหนือเพราะมีความกดอากาศสูงซึ่งเป็นอากาศเย็นมาช่วยสลายพายุดังกล่าว
ตอนนี้ก็ติดตามดูอยู่อีกตัวหนึ่งนะซึ่งการมาเนี่ยเรายังไม่รู้ทิศทางหรอกมันเพิ่งก่อตัวนะถ้ามันมีก็มีชื่อรอไว้แล้วละครับตอนนี้นะก็มีชื่อรอไว้แล้วเพียงแต่ว่าถ้ามันก่อตัวเป็นพายุเมื่อไหร่เนี่ย มันต้องจาก depression แล้วเป็นพายุโซนร้อนก่อนเขาถึงจะตั้งชื่อมันนะครับถ้ามีแล้วเนี่ยก็ดูทิศทางเขาต่อไปแต่ประเด็นว่าปีนี้มันเข้าเราตั้งห้าลูกมาด้วยเส้นทางเดียวกันเลยนะครับก็ทำให้เราคิดว่าปีลูกต่อมาก็จะใกล้เราแต่บางคนก็บอกมันขึ้นเหนือไปนะครับซึ่งผมว่าวันนี้เชียงใหม่ถ้าเลยจากบัวลอยแล้วเนี่ย ภาคเหนือเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วล่ะครับแต่พอถ้าหลังๆมาเขาจะเจอความกดอากาศสูงซึ่งเป็นอากาศเย็น สลายมันมันอาจจะมาไม่ไม่ถึงเป้าหมายนะครับ